ต่อมาค่ะวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสข่าวดีนะคะหนึ่งค่ะ ใครอยากมีบุตรก็จะได้มีนะคะสองใครอยากเปลี่ยนงานหรือใครอยากทำงานหรือเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หรือมีโปรเจกต์ที่มีความรู้สึกว่าเรากำลังจะปลุกปั้นหรือจะสร้างอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้ขึ้นมาและดูแลทนุถนอมเหมือนลูกนะคะ อันนั้นจะได้ทำตามที่ต้องการและประสบความสำเร็จค่ะ วันพฤหัสนะคะ แนะนำให้ไหว้พระศรีวลีนะคะ ขอเงินขอทองเยอะๆนะคะ แล้วก็พระพรหมนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะค้าขายกับต่างชาตินะไกลกว่าประเทศไทยนะคะ ให้ไหว้พระพรหมนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะข่าวดีนะคะ อันนี้ก็น่าอิจฉาเหมือนกันนะคะ จะได้ลาภลอยนะคะ จากคนที่รักหรือคนใกล้เคียงนะคะ หรือว่าอยากจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ วันศุกร์นี่แหละปีนี้เนี่ยมีโอกาสจะได้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ก้อนใหญ่ได้ก้อนเล็กๆนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็จะได้รับความรักนะคะ คนใกล้ตัวนะคะ จะคอยเอาใจคุณนะคะ มากเป็นพิเศษ เพราะกลัวคุณป่วย หรือว่ากลัวคุณแบบไม่สบายใจ กลัวอารมณ์เสียอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีมีคน spoil นะคะปายแนะนำให้ไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ จะช่วยให้มีบารมียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้คนที่รักและจะรอ spoil คุณอยู่เนี่ย spoil คุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อมานะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ข้อดีอย่างแรกนะคะ ก็คือเงินจะมาจากทางน้ำของที่มาจากน้ำ อย่างเช่นใครที่ขายอาหารทะเลนะคะ หรือว่าขายปลาหรือจะได้เงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการขยับขยายนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นก้อนกลมๆนะคะ ก้อนกลมๆ ได้ทั้งลูกชิ้น พวกนี้เนี่ยจะทำเงินให้คุณถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็คนเกิดวันเสาร์นะคะ ใครที่เคยมีปัญหากับคนที่บ้าน คนที่อายุเยอะกว่านะคะ ปีนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น เบาบางขึ้น แล้วก็สบายใจยิ่งขึ้นนะคะ ปายถือว่าอยากให้เน้นเรื่องงาน แล้วก็ทำใจให้สบายๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นปีที่แบบว่าอยากจะสงบแล้วก็รู้ใจตัวเองนะคะ การรู้ใจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็อยากทำอะไรนะคะ เอ่อ วันเสาร์ปายแนะนำให้ไหว้พญานาค ไหว้ตระกูลสีเขียว ตระกูลสีขาวนะคะ หรือตระกูลสีทองค่ะ ไม่แนะนำให้ไหว้ตระกูลสีดำนะคะ เพราะว่าเป็นคนละหมวดกันนะคะ ถ้าใครหาไม่ได้หรือว่าไม่ชอบสายพญานาคก็สามารถที่จะไหว้เป็น เอ่อ พระประจำวันเสาร์นะคะ วันเกิดประจำวันเสาร์ก็เป็นพระปางนาคปกอยู่แล้วนะคะ ก็ไหว้ได้เหมือนกัน วันสุดท้ายค่ะ ข่าวดีของคนวันอาทิตย์คือหนึ่งจะมีการ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ใครอยากเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ หรืออยากเดินทางไปต่างประเทศนะคะ สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากหางานพาร์ทไทม์ทำนะคะ หรืองานเสริมนะคะ ทำได้และประสบความสำเร็จจะมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเมตตาเอ็นดูนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เรื่องเกี่ยวกับหนี้สินค่ะ จะค่อยๆเบาบางลงนะคะ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้เสริมอีกนิดนึงนะคะ คนให้ไปไหว้พระราหูนะคะ จะช่วยทำให้ความหม่นหมองหรือจุดๆดวงๆเนี่ยที่มันคอยขวางของคนวันอาทิตย์เนี่ยที่จะได้เงินจากทางอื่นๆเข้ามาเนี่ยมันเข้ามายากนะคะ ถ้าไหว้ท่านปุ๊บเนี่ยท่านก็จะได้ถอยออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นลองไหว้พระราหูดูค่ะ เจ็ดวันทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวดีในปีหน้านะคะ ถ้าตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ